ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดร.จวนคงแก้ว ในนามของคณะสงฆ์ และคณะพุทธบริษัทวัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวง และพุทธสมาคมจังหวัดนนทบุรี ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ ใกล้ขอบรมราชานุญาต กล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ ล้วนมีปิติโสมนัสยิ่ง ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ด้วยพระปฐมบรมราชโองการ ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ดูแลทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ ด้วยการเสด็จออกเยี่ยมเยียน พระราชทานถุงยังชีพ ได้ทรงมีพระราชดำริ สร้างสรรค์สามัคคีของคนในชาติ ด้วยกิจการประชาชนจิตอาสาพระราชทานทั่วทั้งแผ่นดิน ยามประเทศชาติประสบภัยจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ก็ได้ทรงพระราชทานเวชภัณฑ์ เครื่องมือทางการแพทย์ พร้อมทั้งยานพาหนะ เฉพาะกิจ เพื่อบำบัดรักษาผู้เจ็บป่วย ติดเชื้อโควิด -19 และยังได้มีพระราชดำรัส ตรัสให้แนวทางเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะแพทย์และพยาบาล ผ่านนายกรัฐมนตรี พร้อมทั้งพระราชกิจน้อยใหญ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ได้ทรงมีพระราชสารแสดงความห่วงใย หรือแสดงความยินดีในโอกาสวันสำคัญสำคัญ ที่ประเทศเหล่านั้นประสบความทุกข์ยากหรือประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอบรมราชานุญาตอ้างอิงเอาเดชบารมีแห่งพระรัตนตรัย เดชพระบารมีแห่งอดีตพระบุรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ และเดชบารมีแห่งพระแก้วมรกต พร้อมด้วยเดชบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดคุ้มครองปกป้อง ฝ่าพระบาท พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี รวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ให้ทรงปราศจากสรรพโรคาพยาธิ และอริราชศัตรูทั้งมวล หากมีความประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ได้ประสบผลสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ ได้โปรดเสด็จ ปกครองในมหายศูนย์สวรรค์เป็นร่มโพแก้วร่มโพทอง ปกป้องไฟฟ้าอาณาประชาราษฎร์ในผืนแผ่นดินไทยนี้ ให้สงบร่มเย็นตราบนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กาวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอบรมจากลิน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพ พระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายใจ ใจโย
ชยันโต โพธิยามุเล นางนันทิวัตโนเกวังตวังวิจโย ชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปาลัง สีเสปทวิโปคะเรอภิเสเก ปะพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนา สุมังคลังสุปปาตังสุโกติตังสุขโน โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา มโนกรรมังปณิติเตปทา ปทากินานิกตวานลปันตาเต ปาทากิเต